ยังชีวิตยังจะฝากจะฟังอะไร ครั้นถึงตายไปโลกเราจะได้บูชา ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา ถ้าไปหาที่ปรารถนายิ่งกว่าสิ่งใด
สวัสดีทุกคน เมื่อวานมีข่าวใหญ่ข่าวสำคัญมา โดยเฉพาะในประชาคมอาเซียน แล้วก็โดยเฉพาะในประเทศไทย ซึ่งก็มีผลกระเพื่อมเป็น after shock ติดตามมาขนาดใหญ่แล้วก็น่าจะระยะยาวพอสมควร นั่นก็คือกรณีของนายกมาเลเซีย ในฐานะที่จะเป็นประธานอาเซียนในวาระต่อไปต่อจากประเทศลาว ได้แต่งตั้งอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียนที่อยู่ในวาระของประเทศมาเลเซียสำหรับประเทศไทยแล้วในเรื่องการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะในเรื่องทางการเมืองนั้นนะในมุมมองของเราเป็นการต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมในระบบเผด็จการ กับกลุ่มอุดมการณ์อื่นๆที่นิยมในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขก็ต่อสู้กันมาโดยตลอด แล้วก็มีการต่อสู้เนื่องจากการจะได้ประโยชน์ผลประโยชน์มาต่อส่วนตัวต่อส่วนกลุ่มนั้นนะจะต้องมีอำนาจโดยเฉพาะอำนาจรัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับประเทศไทยก็จะมีกลุ่มผูกขาด โดยชอบด้วยกฎหมาย กลุ่มใต้ดินทั้งเทาทั้งดำซึ่งก็ต่อสู้กันมาโดยตลอด ต่อสู้กับกลุ่มการเมืองที่มีเป้าหมายสำคัญและเห็นได้ชัดเจนที่จะนำประโยชน์ไปให้ประชาชนส่วนรวม สร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศ สร้างความสงบให้สังคม สร้างความสุขให้กับประชาชน โดยเฉพาะนอกจากเป็นเรื่องภายในแล้วประเทศไทย ยังเป็นพื้นที่ต่อสู้กันจะบอกว่าเป็นสงครามเย็นก็ได้ ระหว่างมหาอำนาจสองขั้ว ขั้วหนึ่งคือมหาอำนาจตะวันออก สำหรับประเทศไทยมหาอำนาจตะวันออก ที่มีพลังสำคัญก็คือสาย จีนแผ่นดินใหญ่หรือจีนคอมมิวนิสต์ และอีกสายหนึ่งก็คือสาย มหาอำนาจตะวันตก ที่เป็นพลังสำคัญก็คือ ประเทศสหรัฐอเมริกา กลุ่มประเทศจีนนั้น แม่งานก็จะเป็นกลุ่มของ คอมมิวนิสต์เก่า บางคนบางกลุ่ม กับทหารแก่บางคนบางกลุ่ม ส่วนสายของตะวันตก ที่หลักใหญ่อยู่ที่อเมริกานั้นน่ะตามมุมมองของเรานะทั้งหมดเนี่ยกลุ่มนำในปัจจุบันก็จะเป็นกลุ่มของ คนรุ่นใหม่บางกลุ่ม เป็นหัวหอกสำคัญ โดยทำงาน เห็นได้ชัดเจนว่าจะประสานสอดคล้องกับ NGO ที่ มีฐานมาจากประเทศตะวันตก หลัง การเลือกตั้งล่าสุดมา ประเทศไทยจึง จัดเป็น สามเส้าทาง อุดมการณ์ทางการเมือง อุดมการณ์หนึ่งก็คือต้องการให้ประเทศไทย เลือกข้าง ไปยืนกับมหาอำนาจตะวันออก อีกกลุ่มหนึ่งก็พยายามที่จะดึงไทยให้ไปยืนอยู่กับมหาอำนาจตะวันตก อีกกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นครองอำนาจรัฐก็คือ ต้องการ ดำรงประเทศไทยดังเจ้าสาวสาวสวยที่ยังไม่เลือกเจ้าบ่าว แล้วพยายามที่จะใช้ นโยบาย ระหว่างประเทศแบบสนต้องลม ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วว่าสนนั้น ไม่เปลี่ยนจุดยืน ยามที่แรงลมทิศใดก็ตามแต่ไม่แรงพอ โดยธรรมชาติของสนก็จะตรงดิ่ง แต่หากมีลมด้านใดแรงก็จะมีการ เอ็นลู่ไปตามลม แต่สนจะมีความแข็งแกร่งมากจะไม่หัก กลุ่มการเมืองที่ ครองอำนาจรัฐ พยายามดำรงตนแบบสาวสวยไม่เลือกเจ้าบ่าว โดยใช้ การทูต ดั่งสนต้องลมที่ จุดยืนหนักแน่นมั่นคง อดทนแข็งแกร่งต่อสภาพสิ่งแวดล้อมแม้จะยากลำบากปานใด โดยเฉพาะรูปทรง ลำต้นตรงสวยงาม ซึ่ง แนวทางการทูตแบบสนต้องลมนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศิลปะ ในการใช้ ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพื่อรักษาประโยชน์ของประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์และผ่านพ้น ภัยของความขัดแย้งมาโดยตลอด ในช่วงที่ผ่านมา มหาอำนาจตะวันตก ได้ให้ความสำคัญต่อ ปัญหาในยุโรป ที่สำคัญก็คือรัสเซียยูเครน และปัญหาในตะวันออกกลางที่สำคัญคือ อิสราเอลกับ อิหร่านกับ เครือข่าย ยังไม่ได้ความสำคัญ มากนัก ต่อภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และกลุ่มประเทศอาเซียน หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยที่มีความสำคัญ ก็เลยไม่ได้รับแรงกดดัน หนักมากนัก แต่หลังจากที่มิสเตอร์ไบเดน จะกลายเป็นอดีตประธานาธิบดีและมิสเตอร์ทรัมป์ จะเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี นโยบายของมิสเตอร์ทรัมป์ ชัดเจนว่า จะให้ความสำคัญ จะตั้งโฟกัสมายังเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะ กับ มหาอำนาจตะวันออกคือจีน ซึ่งเวที สำคัญในการต่อสู้กันนั้นก็คือพลังอำนาจด้านเศรษฐกิจ หลังจากที่ปะทะกัน บนเวทีพลังอำนาจ ด้าน การทหารกับรัสเซียมาแล้ว เมื่อแนวของประธานาธิบดีคนใหม่คือมิสเตอร์ทรัมป์ หันโฟกัสมาให้ความสำคัญทางเอเชียแปซิฟิก แม้จะ นำด้วยสนามการค้าสงครามการค้า แต่การใช้พลังอำนาจทางด้าน การเมืองการทูตระหว่างประเทศ ต้องประกบมาด้วยเสมอแน่นอน จะต้องมีพลังอำนาจด้านการทหาร มาคุ้มกันคุมเชิงด้วยเสมอ และก่อนที่ มิสเตอร์ทรัมป์จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีอย่างเต็มตัวในเดือนมกราคมก็เป็นธรรมดา เห็นว่า เป็น ประเพณีหรือรูปแบบ ของอเมริกาก็ได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อบุคคลสำคัญ จะเป็นประธานาธิบดี หรือบุคคลสำคัญ ตำแหน่งใดก็ตามจะไปประเทศกอไก่ ทีมที่เกี่ยวข้อง ของอเมริกาก็จะมาล่วงหน้าเป็นเดือน ฉันใดก็ฉันเพลนะทุกคน ในเมื่อนโยบายสำคัญ จะส่งมาทางเอเชียแปซิฟิก พื้นที่สำคัญพื้นที่หนึ่งก็คือประชาคมอาเซียน กลุ่มกองตรวจการล่วงหน้าเตรียมการล่วงหน้าก็ต้องมาก่อนทุกคน เราจึงทายว่า เราทายนะใช้คำว่าทาย กลุ่มกองการเตรียมการล่วงหน้า ก็น่าจะเข้าพื้นที่ตามนโยบายของทรัมป์ มา ในเวลาพอสมควรแล้ว เพื่อมาเตรียมการ สร้างความพร้อม โดย สังเกตได้จาก แนวร่วมของเขา ที่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ เปิดเผยให้เราได้สังเกตได้ อีกทั้ง เมื่อวันที่ 15-16 ธันวาคม วันนี้คือวันที่ 17 ธันวาคม 67 นะทุกคน ก็จะเห็นว่า กองเรือรบของอเมริกาเข้าเทียบท่า ซีฮานุวิล เทียบท่าที่ประเทศกัมพูชา เป็นการสื่อสารทางด้านการทหาร ของประเทศกัมพูชาและของอเมริกา ส่งถึง ประเทศจีน และจุดอ่อนที่สำคัญ ของเอเชียแปซิฟิกจุดหนึ่งก็อยู่ในอาเซียน คือประเทศพม่า อยู่ในภาวะที่ แบ่งก๊กแบ่งฝ่ายแบ่งกลุ่มแบ่งก้อน พลังอำนาจแห่งชาติของประเทศพม่า ไม่มี ใช้คำว่าเหลือน้อยมาก พร้อมที่จะแตกเป็นเสี่ยง พร้อมที่จะประหัตประหารกัน จึงเป็นพื้นที่สำคัญที่มหาอำนาจตะวันออกและตะวันตก จะแย่งชิงเพื่อสร้างดุลอำนาจให้กับตัวเอง และดุลอำนาจนั้นก็จะมีผลกระทบไปถึง ดุลอำนาจของตัวเองในประชาคมอาเซียน และผลจากที่มหาอำนาจตะวันออก เสียดุลอำนาจอย่างรุนแรงที่ตะวันออกกลาง ก็มีผลกระทบไปถึงพลังอำนาจด้านเศรษฐกิจที่รวม เป็นพลังอำนาจรวมการแบบพหุภาคีก็คือบริกส์ เพียง มิสเตอร์ทรัมป์คำรามในเรื่องของ ตระกูลเงินดิจิทัลของบริกส์ ก็ทำให้ อินเดีย BRI I หมายถึงอินเดีย ร้อนรนออกมาปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เห็นด้วยนะที่จะใช้ เงินดิจิทัลในตระกูลของบริกส์ นั่นคือจุดหนึ่ง ที่มีผลสืบเนื่องมา อีกจุดหนึ่งที่สองก็คืออย่างที่ว่าไปแล้วว่า กองเรือรบของอเมริกามาเทียบท่า ประเทศกัมพูชาซึ่งเราเคยบอกแล้วว่าเดิมนั้นกัมพูชาได้ เลือกข้างยืนอยู่กับ มหาอำนาจจีน แต่ทำไมเปลี่ยน เราได้เคยพูดไปแล้วใน EP ก่อนๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องภายในประเทศไทยก็ มีโอกาสอยากให้ไปฟัง EP ที่ 104 ด้วยเหตุที่ ขณะนี้ ดุลอำนาจที่ถ่วงกันระหว่างมหาอำนาจ ตะวันออกกับตะวันตกนั้นน่ะ ดุลอำนาจเอียงไปทางมหาอำนาจตะวันตก มหาอำนาจตะวันออกนั้นดุลเสียไป การถ่วงดุลอำนาจระหว่างกลุ่มมหาอำนาจสองกลุ่ม จึงเป็นเรื่องที่จะต้อง ปรับ ความสมดุล นั่นก็คือจำเป็นจะต้องสร้างดุลบนสองเท้าของตัวเองขึ้นมา ก็คือดุลจาก ประชาคมอาเซียน จะปล่อยให้ประชาคมอาเซียนโดยเฉพาะจุดอ่อนคือประเทศพม่านั้นนะ คงเป็นจุดอ่อนของประชาคมอาเซียนต่อไปไม่ได้ ที่ผ่านมา ในปัญหาของพม่า ในความคิดการดำเนินการในประชาคมอาเซียน ขาดพลัง ประเทศไทยที่เป็นที่พึ่งที่หวังในสมัยรัฐบาล ของลุงตู่ รัฐบาลชุดนั้น ก็มี แนวคิดแนวนโยบายไปทางหนึ่ง มีแนวคิดแนวทาง มองดูแล้วเหมือนกับ จะให้ความเข้าใจรัฐบาล ทหารของพม่ามากๆ โดย จนกระทั่งสายตาต่างๆภายในประชาคมอาเซียนด้วยกันมองมาว่า ดูเสมือนประเทศไทยในขณะนั้นไม่ค่อยเข้าใจ อาเซียนโดยรวมแต่ไปเข้าใจรัฐบาลพม่าเอามากๆจนถึงขนาดจัดประชุม เปิดเวทีให้รัฐบาลทหารพม่า เข้ามาแสดงตัวเข้ามาประชุมที่ พัทยาชลบุรี แบบ ไม่ค่อยให้น้ำหนักความสนใจต่อ ความคิดความเห็นของ ประชาคมอาเซียนโดยรวม ด้วยภาคบังคับ หรือสภาพบังคับ หลังจากมิสเตอร์ทรัมป์รับตำแหน่งประธานาธิบดีแล้ว สนามชนช้าง จะเปลี่ยนมาอยู่ย่านนี้ พื้นที่ประชาคมอาเซียนจะเป็นหนึ่งในพื้นที่ช้างชนกัน จะปล่อยให้ ประเทศหนึ่งประเทศใดในอาเซียนเป็นประเทศดำเนินนโยบายแบบอินดี้นั้นไม่ได้แล้ว จะทำให้พลังกลุ่มไม่มีพลังกลุ่มอ่อนลง ซึ่ง ประชาคมอาเซียน ก็ อยู่ใน หน้าที่ของมาเลเซียเป็นประธานพอดี โดยอัตลักษณ์โดยแนวของ ประเทศมาเลเซียที่มีมาโดยตลอดก็คือ จะไม่ได้ให้น้ำหนักที่ตะวันตกเท่าไหร่ จะไม่ให้น้ำหนักที่ตะวันออกเท่าไหร่ แต่น้ำหนักของมาเลเซียนั้น จะเอียงให้น้ำหนักไปทางตะวันออกกลาง โฟกัสที่กลุ่มประเทศอิสลาม แล้ว ประเทศมาเลเซีย โดยเฉพาะนายกปัจจุบัน ในเรื่องลีลาทางการเมืองทั้งภายในและระหว่างประเทศก็ไม่เบาทุกคน การแต่งตั้งอดีตนายกรัฐมนตรีหรืออดีตผู้นำของแต่ละประเทศนั้น เราเชื่อว่าไม่ได้แต่งตั้งเฉพาะอดีตนายกทักษิณคนเดียว ก็จะมีอดีตผู้นำของประเทศอื่นๆถูกแต่งตั้งให้มาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของ ประธานอาเซียนคือนายกรัฐมนตรีมาเลเซียด้วย เพราะอะไร เพราะอดีตผู้นำของแต่ละประเทศนั้นที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมานั้น ทางว่าที่ประธานอาเซียน ก็มองแล้วว่า แต่ละคน มีบารมีของจริงตามธรรมชาติ ในประเทศของตัวเองและในภูมิภาคนั้น ตัวอย่างเช่นอดีตนายกทักษิณ ที่เคยมีข่าวว่า ชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มในพม่า ร้องขอให้เป็นตัวกลางในการประสาน ความเข้าใจกัน ที่เป็นข่าวลือออกมาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อประธานอาเซียนเนี่ย ได้ ผู้นำในแต่ละประเทศที่มีบารมีตามธรรมชาติแม้ไม่มีตำแหน่งก็มีบารมีตามธรรมชาติขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญให้พลัง ของประชาคมอาเซียนเนี่ย แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อผู้มีบารมีตามธรรมชาติของจริงเนี่ยไปรวมตัวกันอยู่ที่ ประธานอาเซียน ประเทศที่เป็นสมาชิกในประชาคมอาเซียน ก็จะเคลื่อนตัวไปตามทิศทางเดียวกันอย่างเป็นเอกภาพ นั่นหมายถึงพลังกลุ่มจะแข็งแรงขึ้นอย่างมากสามารถที่จะมีดุลอำนาจบนสองเท้าสองมือตัวเอง ไปเป็นดุลที่ถ่วง ระหว่างมหาอำนาจตะวันออกตะวันตกได้ อย่างดี การจะแต่งตั้งได้นั้น ตัวบุคคลที่จะถูกแต่งตั้งเช่นอดีตนายกทักษิณ ก็จะต้องถูกประสานล่วงหน้าและก็จะต้องให้ความยินยอม มุมมองของเราก็เชื่อว่า ทางอดีตนายกทักษิณ ก็จะต้องมีการตกลงกันว่า เมื่อ นายกทักษิณ ให้ความร่วมมือเพื่อส่วนรวม ประชาคมอาเซียนซึ่งแน่นอนทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือเป็นส่วนรวมอยู่แล้ว แต่ความสำเร็จตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเป็นตาต่อประธานประชาคมอาเซียนก็คือนายก มาเลเซีย แล้วทาง นายกมาเลเซียประเทศมาเลเซียเนี่ย จะทำอะไรให้ประเทศไทย จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยบ้าง เราก็เชื่อ ปัญหาของชายแดนภาคใต้ เราเชื่อว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ เป็นเรื่อง ให้ความร่วมมือกัน อดีตนายกทักษิณให้ความร่วมมือในการที่จะไป เป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ทางมาเลเซียก็จะให้ความร่วมมือมากขึ้นมากขึ้น ต่อปัญหาชายแดนภาคใต้แล้ว ปัญหาที่เกิดอยู่ในประเทศพม่าในขณะนี้ ในอดีต เราก็มีรูปแบบโมเดล ในการประสานงานในการแก้ปัญหาจนกระทั่งจบด้วยดีก็คือ ประเทศกัมพูชา ที่ เกิดความแตกแยกประทะชิงอำนาจกันระหว่างเขมร3ฝ่ายในสมัยนั้น เพียงแต่กรณีที่เกิดที่ประเทศกัมพูชาเรียกว่าเขมร3ฝ่ายนั้นนะ มีเพียง3ฝ่าย3กลุ่ม สำหรับประเทศพม่านั้น มีมากกว่า3ฝ่าย3กลุ่มเหลือเกิน แต่แนวทางที่ประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงรัฐบาลของพลเอกชาติชายที่เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ก็เป็นโมเดลหนึ่งที่สามารถที่จะมาพัฒนาให้เหมาะสมกับการแก้ปัญหาใน ประเทศพม่าได้ เป็นโมเดลที่ใช้ประสาน ประโยชน์ความขัดแย้ง อำนาจความขัดแย้ง ภายใน และประโยชน์พร้อมอำนาจ ที่แย่งชิงกัน ระหว่างมหาอำนาจ เพราะฉะนั้นมองจากแนวของว่าที่ประธานอาเซียนคนใหม่ เรามองแล้วถือว่า เป็นการเปิด การเป็นผู้นำ ประชาคมอาเซียนเปิดแบบเชิงรุก จะบอกว่าระดับเซียนเหยียบเมฆก็ได้ เราจึงเชื่อว่าด้วยรูปแบบที่ ว่าที่ประธานอาเซียนคนใหม่ นำมาใช้เป็นหลักนำในการ บริหารจัดการประชาคมอาเซียน ก็จะทำให้ประชาคมอาเซียน มีพลังกลุ่มที่แข็งแรง ประเทศพม่าจะ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ชนช้าง ก่อให้เกิด ความเดือดร้อนในประชาคมอาเซียน แล้ว ก็จะเกิดภูมิคุ้มกัน ไม่ให้ พื้นที่ในประชาคมอาเซียน ไม่ว่าตรงจุดใดก็ตามแต่ เป็นจุดที่ช้างสาร มหาอำนาจระหว่างประเทศนะ มาชนกัน และทำให้เกิดความไม่สงบ เกิดความเดือดร้อน ในแต่ละประเทศที่เป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน แล้วจะส่งผลให้ ประเทศมหาอำนาจไม่ว่าตะวันออกหรือตะวันตกหรือตะวันตกก็ตาม จะเกรงใจ จะไม่ข้ามหัวประชาคมอาเซียน เหมือนที่ผ่านมา อยากจะข้ามหัว ไปหนุนไปตบ กลุ่มใดในพม่าก็ได้ไม่เกรงใจอาเซียน เหตุการณ์อย่างนั้นจะเบาบางลงและเชื่อว่า ถ้าเป็นแบบนี้เราจะคุมสถานการณ์ได้ อาเซียนจะเข้าประกบปัญหาในพม่าเสียเอง ใครจะมาข้ามหัวอาเซียนก็จะทำได้ยาก ใครจะส่งโดรน ไปช่วย กลุ่มโน้นกลุ่มนี้ในพม่าเพื่อสู้รบกับกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ในพม่า ใครจะส่งอาวุธเพื่อไปช่วยกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ในพม่า ก็จะต้องเกรงใจ ต่อ พลังของกลุ่มอาเซียนที่แข็งแกร่งอย่างนี้มากขึ้น และแน่นอน จึงฝากไว้ให้ทุกคนได้คิดว่า เสียงกระจองงอแงภายในประเทศก็จะเกิดขึ้น การรัก การไม่รักเป็นอารมณ์ แต่จะรักหรือไม่รักใครหรือชอบหรือไม่ชอบใครที่เป็นอารมณ์นั้นนะ ก็ขอให้มีเหตุผลรองรับ โดยเฉพาะเรื่องที่เราพูดมาตั้งแต่หัวม้วนเนี่ย เป็นเรื่องที่ก่อประโยชน์ให้กับประชาชนโดยส่วนรวม ก่อประโยชน์ให้กับสังคมไทยโดยส่วนรวมและก่อประโยชน์ให้กับความมั่นคงของประเทศไทย รวมถึง อาเซียนโดยส่วนรวม ประโยชน์ จึงจะต้องมองที่ประชาชนคนไทยโดยรวมไม่ใช่โดยส่วนตัว หรือส่วนกลุ่ม ประโยชน์ต้องตกกับประชาชนคนไทยโดยรวมต้องมองจุดนั้นสังคมไทยโดยรวมและประเทศชาติโดยรวม ก็นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ วงเล็บอีกทีหนึ่งตามมุมมองของเรา โอเคนะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ที่ผ่านมามีความสุขแล้วมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ขอให้ มีความสุขและมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ในวิถีชีวิตที่เป็นสัมมาและวิชาชีพที่เป็นสัมมา โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีก่อนครับ
โลกเราผันแปรเปรแก่เจ็บตายว่ายวน คนเราทุกคนเกิดมาไม่พ้นความตาย เกิดมาแล้วไม่แคล้วสักลายบทบาทสุดท้ายไม่มีใครตายเพื่อนเอ๋ย ที่ต้องต่อความดีให้สม ทุกๆสังคมจะได้นิยมชมเชยเมื่อพลาดเพียงครั้ง อย่าซ้ำนักเลยไม่ช่วยก็เชยโปร ใหญ่เยาะเย้ยก่อนหนักก่อนเบา ชีพยังอยู่ให้เขาชื่นชูประเสริฐกว่า ใหญ่จะมาอิจฉากันเล่า อย่าเป็นคนเสียทีที่เกิดเปล่า เพราะว่าเขากับเราไม่วายไกลกายทุกเวลา ยามชีวิตยังจะฝากจะฟังอะไร ครั้นถึงตายไปโลกเราจะได้บูชา ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา ถ้าไปหาที่ปรารถนายิ่งกว่าสิ่งใด